อุทาหรณ์ครับทุกคน ต้นไม้อยู่หน้าบ้านใกล้ตัวบ้าน ฝนตกเมื่อคืนครับ ลมแรงมากต้นไม้ล้มเลย นี่ครับ อยู่หน้าบ้านเลยต้นตะขบ ต้นตะขบที่ปลูกไว้เองครับ ปลูกไว้หลายปีแล้วล่ะ ต้นใหญ่เลย ล้มทับบ้านเลยยุ่งเลยทุกคน อยู่ติดตัวบ้านเลยครับ อยู่หน้าบ้าน อย่าไปปลูกหน้าบ้านดีกว่า อย่าไปปลูกใกล้ตัวบ้านดีกว่าครับ ต้นไม้ใหญ่กว่าพวกต้นไม้ยืนต้น อันตรายมากครับ ก็ปลูกไว้บังแดดครับ สิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ก็ล้มจนได้ ลมมันแรงครับ ลมแรงมากเมื่อคืน ตัดออกไม่ตัดออกก็ตัดแต่งกิ่งเขาหน่อยครับ ถ้าเสียดายต้นไม้ ผมว่าอย่าไปเสียดายเลยครับ อันนี้เดชะบุญครับที่ไม่ล้มทับบ้าน ไปเสียดายเขาเลยครับ อันตรายครับ อันตราย